นี่ครับทีเด็ดหลวงพ่อกวยวันนี้ครับจัดมาให้แล้วหนึ่งองค์นี่ พร้อมเลี่ยมกันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์ขึ้นคอเลยนะครับ นี่ทีเด็ดเลยมาดูครับทีเด็ดยังไงนะครับอย่างแรกเลยครับเป็นพิมพ์ในตำนานเป็นพิมพ์ขุนแผนขี่หงพายกุมารครับ ซึ่งพิมพ์นี้ ก็มีลายเนื้อลายพิมพ์ครับแต่วันนี้ที่เป็นทีเด็ดเพราะว่าดูเนื้อครับนี่ นี่ เห็นอะไรไหมครับ หนึ่งเลยครับเป็นพระ เนื้อ แก่สายเสกครับ แก่แร่แก่มวลสาร บ่งบอกถึงความเป็นยุคต้นของหลวงพ่อครับ และดูความเก่าเลยครับ เห็นไหม องค์นี้มีลงรักด้วยครับ เป็นทารักแบบ เก่าธรรมชาติเลยเห็นไหมดูร่องลึกๆครับละรักโคตรแห้งโคตรเก่าเลยครับ นี่ แบบนี้ตัวจริงเลยครับพี่พี่ เออและ แบบนี้นะครับมีมวลสารพวกดินเจ็ดป่าช้าก็คือของแรงของพ่อกวยเลย ในรุ่นนี้นะครับ นี่ บอกเลยว่าพุทธคุณครบทุกด้านครับขุนแผนก็เมตตามหาเสน่ห์อยู่แล้วนะครับ กุมารก็โชคลาภงดเงินทองนะครับและหงพายก็คือเพิ่มความคลั่งเพิ่มความมหาเสน่ห์นะครับเข้าไป นะเพิ่มความแรงเข้าไปเลย อันนี้ยุคแรกเลย แล้วมวลสารจัดจานครับเห็นไหม โอ้โห แบบนี้ทั้งองค์นะครับแล้วดินเนี่ยโคตรเก่าเลย แบบนี้ไม่น่าใช้ไม่รู้จะพูดยังไงหรอกครับ เก่าถึงยุคใครดูก็ต้องบอกว่าเก่าอะ คือมันเก่าดูง่ายครับ นี่ มีลงรักแบบธรรมชาติด้วยลงรักแบบรักเก่านะครับ แล้วก็มีใช้มาบ้างนะครับ แบบนี้ผมบอกเลยเนี่ยหาโคตรยากครับ หาโคตรยากครับ พาเนื้อนี้ฟอร์มถึงยุคเก่าดูง่ายแบบนี้ครับแล้ว พุทธคุณสุดแน่นอนครับพุทธคุณไม่ว่าพาราผมเปิดเท่าไหร่ครับพุทธคุณก็เกินคุ้มแน่นอนครับ อืม นี่ อ่ะองค์นี้นะครับผมแบ่งบูชาครับทีเด็ดวันนี้ พร้อมขึ้นคอเลยเอาแค่ สามพันเก้าร้อย รวมส่งครับ พี่ๆครับเนื้อนี้ สี่ห้าพัน ก็ยังคุ้มครับ หาไม่ได้ด้วย เอาแค่ สามพันเก้าร้อย ครับแล้วองค์กำลังดีเลยแบบคือไม่ใหญ่มากนะครับองค์นี้ไม่ใหญ่มาก ห้อยกำลังดีเลยเลี่ยมให้คือพร้อมขึ้นคอเลยเอาแค่ สามพันเก้าร้อย ครับใครชอบรีบทักเลยหายากจริงครับองค์นี้ ทีเด็ดเลย ของวันนี้ครับโอเคถ้าใครสนใจนะครับแคปภาพหรือจำ อี พี ตรงนี้นะครับมาทักมา ก็ใต้คอมเมนต์เลยผมส่งช่องทางการติดต่อไปแล้ววันนี้สวัสดีครับ